กลับเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์เราสนทนากันในหัวข้อ เป็นผู้ว่ากทมพร้อมหรือยังพร้อมหรือไม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นคำถามที่ถามแขกรับเชิญของเราทั้ง 5 ท่าน แขกรับเชิญของเราทั้ง 5 ท่านนะครับท่านแรกหมายเลข 5 คุณวีระชัยเหล่าเรืองวัฒนะหมายเลข ต่อมาก็คือหมายเลข 14 คุณธเนศวงศาหมายเลข 18 คุณสุมนาพันธ์ไพโรจน์หมายเลข 26 พลตำรวจโทมณฑลเงินวัฒนะ และหมายเลข 27 ดรภูมิพัฒน์อัศวะภูพิน และตอนนี้เรามี แขกรับเชิญซึ่งจะมายิงคำถาม ให้กับเหล่าผู้สมัครผู้ว่ากทม ตอนนี้เป็นช่วงของเยาวชนนะครับ และเยาวชนคนแรกมาจากเยาวชนพลังดีน้องวาวา ขอเชิญวาวายิงคำถามได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภัทรรุ่งเรืองสาร ชื่อเล่นชื่อวาวาค่ะ มาจากกลุ่มพลังดี คำถามแรกนะคะ ท่านมีนโยบายส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชนด้านใดบ้างคะ
นี่ขอโทษอีกต้องทวนไหมเป็นนางงามไม่ต้องทวนไม่ใช่นางงามนะไม่ต้องทวน พร้อมแล้วหมายเลขใดพร้อมก่อนเชิญก่อนเชิญครับ
พื้นฐานนะครับ เราเด็กเนี่ยจะมี2ช่วง ช่วงแรกคือช่วง 2-6 ขวบ คือก่อนเข้าป.1 เขาเรียกเด็กก่อนวัยเรียนนะครับหลังจากป.6 ก็ไปเป็นหลังจากอายุ 6 ขวบก็ 7 ขวบก็ไปป.1 ในช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพ่อแม่บางคนเนี่ยในฐานะที่มันยากจนพ่อแม่ไม่มีเวลาทำงานนะครับศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนเนี่ยจะเป็นด่านแรกที่จะทำให้เด็กเนี่ยไม่หลุดกรอบออกไปเพราะบางคนเนี่ย ถ้าไม่มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย เด็กเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ก็ไม่ได้เรียนป.1 ต่อตัวนี้จะเป็นด่านแรกที่ว่า บล็อกเด็กว่าส่งต่อจากจบ6 ขวบแล้วก็ขึ้นป.1 นะครับทีนี้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในทุกวันนี้มีปัญหาแม้กระทั่งเรื่อง อาหารกลางวันเคยได้แค่20 บาทแล้วก็คุณภาพอาหารและนมเนี่ยก็เป็นไปตามงบนะครับในส่วนนี้เนี่ยอันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือว่างบพัฒนางบเกี่ยวกับอาหาร และที่สำคัญวันนี้เนี่ยครูผู้สอนเนี่ยไม่มีสื่ออะไรที่เช่นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้เด็กเลย ในบทบาทของผู้ว่ากทมเนี่ยจะต้องเตรียมพวกสื่อการสอนพวก โซเชียลพวกเนี้ยเพื่อให้เด็กเข้าถึงนะครับ
ครับผมท่านต่อไปครับ
ครับผมต่อเลยนะครับว่าเด็กเนี่ยเป็น อนาคตของชาตินะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในฐานะผู้ว่ากทมเนี่ยจะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเด็ก ซึ่งสามารถ จะอยู่ได้อย่าง มั่นคงและปลอดภัยนะครับไม่มีปัญหายาเสพติดไม่มีปัญหาความรุนแรงทางเพศไม่มีปัญหาอย่างนี้นี่ต้องสร้างบรรยากาศอันนี้ขึ้นมา ประการสุดท้ายที่อยากจะพูดสั้นๆตรงนี้ก็คือ ต้องส่งเสริมโอกาสนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพให้เขาค้นพบตัวเองว่าเขาควรจะเป็นอะไรนะครับอย่างน้องมิลิเป็น แรปอย่างนี้เป็นต้นส่งเสริมอันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ ถ้าเผื่อคนไทยเนี่ยเก่งทุกคนนะครับไม่ว่าด้านกีฬาด้านอะไรต่างๆ ให้เขาค้นพบตัวเองครับ
ครับท่านต่อไปครับ
ค่ะ นโยบายของสุมนานะคะที่เขียนไว้ด้านการศึกษาค่ะ เพราะว่าการศึกษาเนี่ยมัน ครูเนี่ยมัวแต่ทำเอกสารนะคะ ไม่มีเวลาดูแลเด็ก โดยเฉพาะโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร 437 โรงเรียนนะคะ เราจะให้ความสำคัญกับครูมุ่งในการพัฒนาเด็กนะคะ และทำเอกสารให้น้อยลงนะคะ เดี๋ยวต้องประสานกับกระทรวงศึกษาธิการ ตัวชี้วัดเนี่ยต้องมุ่งไปที่เด็กค่ะ และ เด็กกทมต้องเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ อนุบาลนะคะ และในขณะเดียวกันต้องเรียนศิลปะการป้องกันตัวด้วยค่ะ เพราะว่ามันมีภัยรอบด้านอย่างน้อยเนี่ย เด็กกทม ต้องมีความเข้มแข็งเหมือนกับฝึกระเบียบวินัยไปโดยตรงนะคะ ต้องเรียนศิลปะการป้องกันตัวและการต่อสู้ค่ะ และในขณะเดียวกันก็จะมีขั้นในการพัฒนาของเด็กนะคะ โดยกรุงเทพมหานครเนี่ย สนับสนุนทุกรูปแบบค่ะ
ครับท่านต่อไปครับ
ครับการพัฒนาเยาวชนเนี่ยผมคิดว่าสำคัญมากอย่างที่ท่านนายพลว่าก็คือว่าเยาวชนคืออนาคตของชาตินะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะพัฒนาเยาวชน อันดับแรกเลยต้องไปพัฒนาที่ครูก่อนนะ เพราะว่าครู ผู้เสียสละเป็นคนสอนเยาวชน นะถ้าผมมีโอกาสได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่า 437 โรงเรียนเนี่ยนะ คนที่เรียนแล้วจะไม่มีตกงาน แล้วไม่จำเป็นต้องย้ายไปเรียนไกลๆบ้าน ให้เรียนใกล้บ้านนะไม่ต้องไปเรียนไกลบ้านนะเพิ่ม 3 วิชานี้นะทุกคนจบมามีงานทำทุกคนจบมานอนหลับแล้วมีเงินเข้าบัญชี เพิ่มเรื่องสอนเรื่องการตรงเวลาการบริหารเวลา สอนเรื่องการตั้งเป้าหมาย สอนเรื่อง passive income คืออะไร active income คืออะไร ให้เขารู้ตั้งแต่เด็กเลยว่านอนหลับแล้วมีเงินเข้าบัญชีเนี่ยทำยังไงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคนทั่วโลกอยากได้ แต่คนทั่วโลกไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าผมมีโอกาสผมจะทำเรื่องนี้ครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ
สำหรับผมนะก็คือผมเห็นด้วยกับทางพี่ภูมิพัฒน์นะครับเรื่องเด็กด้อยโอกาสนะครับผมรู้สึกเลยว่าถ้าใครดูรายการเนี้ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเด็กด้อยโอกาสมันมีเยอะ นะครับดังนั้นเนี่ยพี่ภูมิพัฒน์บอกว่าเราจะต้องหาศูนย์เด็กเล็กอะไรพวกเนี้ยผมเห็นด้วยเลยนะครับคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วชุมชนเราเองเนี่ยหรือบ้านเราเองเนี่ยจริงๆเราก็สามารถที่จะทำเป็นกิจกรรมเนี่ยในละแวกชุมชนให้เด็กมาเล่นกันก็ได้ นะครับในส่วนของสังคมครอบครัวหรือหมู่บ้านเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เราให้เด็กมาเล่นกันหรือจัดกิจกรรมในหมู่บ้านเนี่ยมันทำให้เด็กเรารู้จักกันด้วย นะครับคือผมอยากจะเน้นว่าชุมชนเองเนี่ยต้องช่วยกันด้วยนะครับว่าหา activity อาจจะมีหัวหน้าหมู่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จัดดังนั้นเนี่ยทางกรุงเทพเนี่ยก็จะต้องพยายามที่จะเสนอส่งเสริมว่าให้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยให้ได้จัดกิจกรรมร่วมกันนะครับเพราะว่าการที่ได้แสดงออกเนี่ยเด็กมันก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็จะได้เพื่อนมากขึ้นมันทำให้สังคมอ่ะมันจะใกล้ชิดกันนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากให้สังคมช่วยด้วยนะครับ
ครับ เอาละครับนั่นเป็นรอบแรกนะครับของการ ยิงคำถามมาจากน้องวาวาเยาวชนพลังดีนะครับวาวาพร้อมที่จะยิงคำถามที่2แล้วแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับเวลาผมบีบให้สั้นลงอีกจาก1นาทีครึ่งแต่ละรอบเหลือแค่1นาทีเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นวิสัยทัศน์ที่งวดจริงๆเข้มข้นจริงๆวาวาพร้อมคำถามที่2พร้อมเชิญครับ
ค่ะคำถามที่สองก็คือเยาวชนในกรุงเทพจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าอย่างไรบ้างถ้าเกิดว่าท่านได้เป็นผู้ว่า
เชิญครับโอ้โหกระชับมากเลย <laughs> กระชับจริงๆคำถามแต่ว่าจะตอบได้อย่างไรนี่สิเชิญครับ
ครับคือเยาวชนจะดีขึ้นแน่นอนถ้าผมมีโอกาสเป็นผู้ว่าเพราะผมเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ครับ คือขยันถูกที่
ค้างไว้นะครับค้างไว้
ปีเดียวรวย9เรื่องที่โรงเรียนไม่สอน9เรื่องที่ทำให้ผมทำธุรกิจได้500ล้านนะครับมีเรื่องอะไรบ้างบรรจุอยู่ในเล่มนี้ถ้าเกิดว่าเอาหลักสูตรนี้ไปสอนนักศึกษานะครับนักศึกษาจบมานะครับจะ ชีวิตจะอยู่เหนือวิกฤตจะมีอิสรภาพเรื่องเงินและเวลานะครับแล้วประเทศไทยนะครับจะเป็น ประเทศที่มีคนที่มีรายได้สูงสุดในโลกนะครับ
เด็กๆก็เริ่มได้ใช่ไหมเห็น
ครับเริ่มได้ฮะ
คุณธเนศบอก
เอาไปเรียนรู้ได้เลยครับ9เรื่องที่โรงเรียนไม่สอนนะ9เรื่องที่ทำให้ผมได้500ล้านมีเรื่องอะไรบ้างนะเดี๋ยวขอมอบเล่มนี้ให้พิธีกรไปเลยนะครับ
ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวอย่าลืมผมจะเปิดคลาสนะคราวหน้ามาเป็นแขกรับเชิญต่อ
ครับ
<laughs> ท่านต่อไปครับท่านต่อไปเชิญครับหมายเลข27
ครับผมครับ ครับผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับเด็กเนี่ย จะพัฒนาจะก้าวหน้าเนี่ย สถาบันแรกคือสถาบันครอบครัวนะครับสถาบันครอบครัวจะต้องเดินคู่ขนานกับไปสถาบันเด็กเล็กก็คือการ เพิ่มอสมเพิ่มศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพิ่มคุณภาพของ สื่อการเรียนการสอนแล้วก็ที่สำคัญอยู่ในทุกกรอบงานวิจัยก็คือการเพิ่มงบประมาณนะครับเมื่อเราเพิ่มตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยผมมีสมมติฐานว่ามันจะสามารถพัฒนาเด็กเนี่ยให้มีคุณภาพขึ้นมากกว่าเดิมได้นะครับ
ครับท่านต่อไปครับ
แค่นี้ครับ
ในส่วนของผมเนี่ยจะต้องเน้นในเรื่องของดิจิทัลนะครับว่าเพราะว่าตอนนี้เป็น โลกในยุคดิจิทัลแล้วให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงเรียนรู้และก็เข้าใจการใช้ดิจิทัล มาในชีวิตประจำวันนะครับว่าในการหาความรู้ในการทำงานหารายได้หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะ เข้าถึงและก็เข้าใจภัยคุกคามและก็โอกาสในเรื่องของดิจิทัลครับ
ครับ
ค่ะ สุวรรณาเคยเป็นหัวหน้าศูนย์เยาวชนนะคะ ในศูนย์เยาวชนเนี่ย มีดนตรีกีฬาศิลปะวัฒนธรรมคหกรรมนาฏศิลป์ดนตรีนะคะ เด็กสามารถเข้าไปเรียนได้ตามที่ตัวเองอยากเข้าไป เพราะว่าบางทียังไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้ เด็กในกรุงเทพมหานครได้รับรู้นะคะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย ฟรีนะคะ เป็นสมาชิก10 บาทเองเด็กนะคะ สามารถเข้าไปเรียนดนตรีไทย ดนตรีสากล ศิลปะการป้องกันตัวเทควันโด ขิมคีย์บอร์ด นาฏศิลป์ค่ะกรรม มีนักสังคมสงเคราะห์คอยดูแลนะคะ ไปเล่นกีฬา กีฬานี่เป็นหัวใจสำคัญของเด็กในการพัฒนาเกี่ยวกับระเบียบวินัยนะคะ ตรงจุดนี้เข้าไปเลยค่ะ ที่ศูนย์เยาวชนเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าศูนย์สร้างสุขทุกวัยนะคะ ก็เข้าไปใช้บริการได้จะพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุขอยู่ใน ศูนย์เยาวชนค่ะ
ครับ คุณวีรชัยเชิญครับ
ครับจริงๆเนี่ยในนโยบายของผมเนี่ยจะมี
ค้างไว้นะครับค้างไว้
นโยบายก็คือโรงเรียนใกล้บ้านนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปที่ facebook.com/bangkoknextgen นะครับข้างในจะมีรายละเอียดนะครับโดยหลักๆของผมเนี่ยก็คือจะนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ช่วยในการเรียนการสอน แล้วก็ใช้เพื่อที่จะให้ครูก็ไม่ต้องเหนื่อยสอนวิชาที่มันซ้ำๆนะครับก็มีนโยบายโรงเรียนใกล้บ้าน นะครับอันนี้เนื่องจาก1นาทีมันจะเยอะเอ้ยมันจะน้อยเนี่ยดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับ facebook.com/bangkoknextgen นะครับนโยบายชื่อโรงเรียนใกล้บ้านหลักๆ คือเอาเทคโนโลยีมาช่วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมเอาละครับและยังมีคำถามอีกหนึ่งคำถามจากน้องวาวาคำถามที่3คือ
คำถามสุดท้ายนะคะก็คือท่านมีนโยบายส่งเสริมพื้นที่ในการทำกิจกรรมทางด้านกีฬาดนตรีศิลปะไหมคะแล้วอย่างไร
พื้นที่ให้เยาวชนในกรุงเทพมหานครได้ทำกิจกรรมเหล่านี้มีบ้างไหม วางแผนอย่างไรท่านใดครับเชิญครับ
ครับทุกวันนี้เนี่ยก็มีอยู่แล้วครับเพราะแถวบ้านผมเนี่ยนะครับก็จะมีศูนย์ของกทมซึ่งประกอบไปด้วยโรงยิมนะครับพวกฟิตเนสแล้วก็มีสระว่ายน้ำต่างๆที่จริงแล้วตรงนี้ บางที่ก็ปล่อยให้มันรกร้างบางที่ก็สิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสม ผู้ว่า ร่วมกับสำนักงานเขตเข้าไปดูนะครับแล้วก็ ลงเนี่ยสำรวจว่าในท้องแต่ละชุมชนเนี่ยเด็กต้องการอะไรแล้วก็ support ในสิ่งที่เด็กต้องการเพราะว่าความต้องการของแต่ละชุมชนไม่เหมือนกันนะครับไอ้เขตหนองจอกอาจจะต้องการ
ครับ
ไอ้ในพื้นที่ในการทดลองแปลงทดลองเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ปีกในกรุงเทพก็อีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ว่ากทมเนี่ยจะต้องให้สำนักงานเขตเนี่ยมอนิเตอร์ไปแต่ละชุมชนแล้วเอาตัวชุมชนเนี่ยเป็นตัวตั้งว่าต้องการอะไรแต่สถานที่มันมีอยู่แล้วครับแต่ถ้าที่ไหนมันไม่มีสถานที่ใกล้เคียงที่มันใหญ่ก็จับมาควบรวมกันนะครับก็แค่นี้ครับ
ครับเชิญครับ
ส่วนของผมนะครับ ผมจะจัดให้มีการประกวด นะครับ จัดให้มีการแข่งขัน เพราะว่าการฝึกการ เรียนเนี่ย แต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็ฝึกไม่เหมือนกัน แต่ต้องมีเวทีให้เขาแสดงออก ให้เขาโชว์ฝีมือนะครับกทมจะจัดและก็ส่งเสริมใน2เรื่องนี้ครับ
ฉะนั้นผมขอถามในขณะที่เวลายังเหลือคิดว่าพื้นที่มีเพียงพอหรือยัง
พื้นที่เนี่ย ยังไม่พอ เราต้องจัดให้ครอบคลุมนะครับทั้งทุกชุมชนและก็หมู่บ้านให้เขามีโอกาสได้ทำนะครับโดยจัดเป็นรูปของกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ให้สำนักงานเขตหรือว่าเจ้าหน้าที่กทมเนี่ยไปช่วยส่งเสริมรวมทั้งโรงเรียนที่อยู่ใน ย่านนั้นด้วยครับ
ยังเหลืออีกหน่อยใช่ไหมครับน่าจะขยายพื้นที่แบบไหนอีกครับผมถ้าพื้นที่ไม่พอ ควรจะขยายพื้นที่ยังไงอีกตามห้างตามอะไรยังไงดีครับผม
นะฮะ จริงๆเนี่ยก็คือรายการอย่างเนี้ย นะครับที่มีเพจมีสตูดิโอต่างๆเนี่ยให้เขาได้มาโชว์ให้มาแสดงออกมี contest มีอะไรต่างๆเหมือนกับที่รายการที่จัดในต่างประเทศเขาก็จะได้แสดงออกแล้วจะ มีโอกาสมากขึ้น
ครับผมท่านต่อไปครับ
ค่ะเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครนะคะก็จะมีลานกีฬาลานกิจกรรมนะคะมีศูนย์กีฬา ตรงจุดนี้เราก็ต้องพัฒนาเรื่องห้องน้ำค่ะเคยจัดการแข่งขันกีฬานะคะฟุตซอลมากที่สุดในประเทศไทยเลย96 ทีมมาเตะกันโต้วันโต้คืนเนี่ย6 เดือน
ครับ
หัวใจสำคัญของเด็กและเยาวชนเนี่ยคือผู้ชายนะคะ ฟุตซอลค่ะกำลังดังส่วนผู้หญิงก็กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงนะคะการเต้น ประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีเรื่องการทำอาหารนะคะก็จะมี สนับสนุนเรื่องการประกวดแข่งขันสู่ความเป็นเลิศนะคะเขียนไว้ในนโยบายค่ะว่า จะสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กนะคะให้สู่ความเป็นเลิศในทุกๆด้านค่ะดนตรีกีฬาศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
ครับท่านต่อไปครับ
ครับ เรื่องกีฬาเรื่องการออกกำลังกายเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่ผ่านมาท่านก็ได้เห็นโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคแต่อันนั้นเนี่ยถามว่าดีไหมดีแต่มันเป็นการไปแก้ที่ปลายเหตุแต่วันนี้เนี่ยถ้าผมมีโอกาสเป็นผู้ว่าผมจะทำ challenge นะให้ นักศึกษานะครับเยาวชนเนี่ยออกมาออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายใครออกกำลังกายติดต่อกัน21วันวันละ30นาทีจะมีรางวัลพิเศษให้ ซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยอยากมาออกกำลังกายเพื่อจะได้รางวัล นะครับแล้วถามว่าทำไมต้อง21วัน ติดต่อเพราะถ้าใครทำอะไรก็ตาม21วันติดต่อมันจะเสพติดสิ่งนั้นผมเสพติดสิ่งนี้มา40ปีที่ออกกำลังกายปัจจุบันนี้ผมอายุ60นะฮะผมมีสุขภาพแข็งแรงเพราะผมออกกำลังกายสม่ำเสมอมา40กว่าปีครับ
ครับผมท่านต่อไปครับ
ในส่วนตัวของผมเองนะครับถ้าผมเป็นผู้ว่าเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าทุกคนจะฝากความหวังไว้กับผมและให้ผมทำทุกอย่างคนเดียวเนี่ยคุณอย่าเลือกผม นะผมบอกตรงนี้เลยนะครับสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยคือชุมชนนะครับผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องร่วมกันโดยที่มีผมเป็นคนประสานงาน นะครับอย่างเช่นถ้าคุณอยากจะได้อะไรผมจะมีนโยบายที่ไลฟ์คุยกับประชาชนอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าน้องๆหนูๆมีคำถามมีอยากจะได้อะไรกิจกรรมเนี่ยก็มาไลฟ์คุยกันผมก็จะเป็นคนประสานงานอ้าวกิจกรรมนี้เนี่ยมันมีอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านี้อยู่แล้วนี่หรือว่าถ้าใน area เนี้ยในบางเขตไม่มีผมก็จะติดต่อห้างสรรพสินค้านั้นนะว่ามีเด็กๆหลายคนเลยอยากที่จะทำกิจกรรมบางอย่างนะครับเพื่อให้ห้างสรรพสินค้านั้นนะจัดกิจกรรมที่ตรงกับจุดในแต่ละเขตเพราะไม่ใช่ว่าทุกเขตเนี่ยจะต้องการกิจกรรมเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราจะต้องฟังเสียงของประชาชนว่าจุดไหนต้องการอะไรแล้วเราเนี่ยคงไปลงไปทั้งหมดไม่ได้ต้องประสานงานกับชุมชนและผู้ประกอบการที่มีสถานที่อย่างที่ตะกี้เกริ่นมาว่าต้องมีห้างนะ นะครับก็จะประมาณนี้ครับ
ครับผมเอาละครับนี่เป็นคำถามจากน้องวาวาคราวนี้ยังมีเยาวชนพลังดีอีกคนหนึ่งนะครับที่จะมายิงคำถามยังผู้ลงสมัครผู้ว่ากทม ตอนนี้น้องแอนฟิลหรือว่ากฤตินมณีเขียวเยาวชนพลังดีพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
สวัสดีครับกับผมนายกฤตินมณีเขียวนะครับ อายุ 16 ปีเป็นเยาวชนพลังดีนะครับ ครับสำหรับคำถามแรกนะครับที่ผมอยากจะถามทุกท่านนะครับก็คือว่า ช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ ผมก็เลยอยากจะให้แบบ ท่านลองแนะนำความคิดดูนะครับว่า ท่านมีความคิดยังไงครับกับ การลดค่าใช้จ่ายครับภายในโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองครับ
โอ้โหใครพร้อมครับ
ครับ
ครับผมตอบก่อนเลยนะครับว่าให้นั่งรถเมล์ฟรีนะครับไอ้เป็นนโยบายที่บอกเลยว่ารถเมล์ครีมแดงเนี่ย
เชิญครับ
ให้นั่งฟรีโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายได้นะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยก็ยังแพงสำหรับนักเรียนสำหรับทุกๆคนนะครับอันนี้เป็นนโยบายที่ หาเสียงไว้มาตั้งแต่ต้นขอบคุณครับ
มีเวลาอีกเอาแค่นี้จริงๆเหรอมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
จริงๆเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับเพราะว่าคำถามของน้องเนี่ยดีมากนะครับว่า ลดค่าใช้จ่ายถามว่าเพิ่มรายได้ต้องส่งเสริมให้น้องเนี่ยรู้จัก ทำงาน
ครับ
พาร์ทไทม์เพราะว่าจะเป็นการ เขาเรียกอะไรเสริมสร้างแนวคิดที่ว่าพึ่งพาตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาผู้ปกครองนะครับอะไรที่ทำได้ทำของขายกระจุกกระจิก ค้าขายระหว่างเพื่อนไปก่อนอย่างนี้ทำได้ครับ
ครับผมท่านต่อไปครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยครับ ผมจะบอกว่าเฉพาะในกรุงเทพเองเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความหลากหลาย บางพื้นที่เนี่ยเป็นกลุ่ม ชุมชนมุสลิมเยอะ ทุกวันเนี่ยก็จะมีการทำบุญแล้วก็มีการมานั่ง กินนั่งทำอะไรกันหลาย ๆ อย่าง สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้กับข้าวของมุสลิมเนี่ยอร่อยมาก วันนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นมีผู้ว่าคนไหนเนี่ยที่จะบอกว่าชุมชนเนี่ยมารวมกลุ่มกันไหมแล้วทำอาหารฮาลาลโดยที่กทมเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการทำโรงเรือน ต่างๆมีห้องมีอะไรแล้วก็เอาคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการให้ เครื่องหมายฮาลาลหรืออย.เนี่ยมาตรวจสอบความสะอาด หลังจากนั้นปุ๊บเมื่อโมเดลตรงนี้ออกไปได้ไปปุ๊บเนี่ย ชุมชนอื่นเนี่ยที่มีจุดเด่นอะไรเนี่ยก็มารวมกลุ่มกันนะครับบางทีเนี่ยบางที่เนี่ยชุมชนเนี่ยพับถุงทั้งชุมชนก็มีนะครับพับถุงกระดาษเนี่ยก็มีก็ไปดูว่าทางศูนย์กทมเนี่ยจะเพิ่มรายได้เพิ่มตลาดเพิ่มอินโนเวชันอะไรให้เขานะครับ
ครับผมเชิญครับ
คำถามว่าไงนะ
<laughs>
คำถามว่าเศรษฐกิจนะครับเยาวชนนะครับเป็นยังไง
ลดค่าใช้จ่าย
ลดค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วนะครับผมเห็นด้วยกับท่านนายพลว่า หา อะไรทำพิเศษนะครับค้าขายนะหาของมาขายนะครับผมยกตัวอย่างนะอย่างคุณวิกรมเนี่ยนะผมเคยอ่านประวัติ ตอนเด็กๆขายหนังสือพิมพ์ตอนนี้รวยหลายหมื่นล้านนะผมตอนสมัยเด็กๆเนี่ยตอนเป็นนักเรียนเนี่ยผมก็ขายเรียงเบอร์นะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ก็หาอะไรทำเพิ่มขึ้นแต่ดีที่สุดนะฮะดีที่สุดคือรวมพลังออกไปเลือกตั้งผู้ว่าวันที่ 22 พฤษภาเนี่ยเลือกคนดีคนเก่ง คนที่มีความสุขและคนที่มีสัจจะรักษาคำพูดหาเงินได้ใช้เงินเป็นแล้ว no corruption แล้วเลือกคน ที่ไม่ แพ็กทีมมาคอร์รัปชันนะท่านจะได้ประโยชน์มากเนื่องจากว่าเงินงบประมาณในกทมเนี่ยเยอะมากถ้าไม่มีการคอร์รัปชันเนี่ยจะเอาเงินเนี่ยไปแก้ปัญหาได้ทุกๆปัญหาในกทมครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับสำหรับผมนะครับวีระชัยเบอร์5นะครับก็คือ ผมมีนโยบายที่เป็นโรงเรียนใกล้บ้านอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยน้องๆหนูๆไม่ต้องขึ้นรถเมล์นะครับค่อยๆเดินไปนะครับอย่างหลายๆประเทศเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นชัดว่าเด็กๆเขาจะเดินไปโรงเรียนกันแล้วก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยที่ช่วยพากันเดินด้วยนะครับอันนี้มันก็จะเป็นสังคมที่อบอุ่น นะครับส่วนที่2เนี่ยผมบอกแล้วว่าผมจะเป็นดิจิทัลนะครับใช้เป็นการสื่อการเรียนการสอนสมัยนี้เนี่ยพวกแท็บเล็ตเนี่ยราคามันไม่ได้แพงละนะครับแล้วอายุการใช้งานมันถูกพัฒนาเนี่ยมันดีขึ้นมากหลายใช้ได้หลายปีอย่างของผมเนี่ยใช้ iPad เนี่ยผมใช้ได้ถึง7ปีนะ เครื่องเก่าเนี่ยอุ๊ยนะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรถ้าเราเนี่ยใช้สื่อดิจิตอลเนี่ยหลังจากเนี้ยเราไม่ต้องซื้อหนังสือแล้วนะ ฉะนั้นน่ะคุณใช้ไอ้แท็บเล็ตเนี่ยนะครับ1เครื่องคุณใช้ได้ถึง7ปี นะครับแต่ถ้าบางรุ่นอาจจะ5ปีหรือ3ปีเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะประหยัดเด็กก็ไม่ต้องแบกหนังสือละ ถือแท็บเล็ตเนี่ยไปโรงเรียนนะครับแต่จริงๆเนี่ยโอ้โห
หมดเวลา สุมนาคุณสุมนาพูดยังหัวข้อนี้เชิญครับ
ค่ะ น้องๆนะคะก็ต้องดูว่าตัวเองมีรายรับเท่าไหร่นะคะและเราก็ ดูว่าเราจะจ่ายอะไรต้องจ่ายแต่ที่ควรนะคะในขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครมีศูนย์ฝึกอาชีพนะคะก็สามารถไปเรียนได้อย่างเช่นต้องหาเงินเพิ่มขึ้นไม่ใช่ว่า จะคิดว่าเราจะลดอย่างเดียวถ้าเรามีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย ไม่ต้องมีรายจ่ายแต่มีรายรับขึ้นนะคะต้องเรียนเดบิตเครดิตนะคะ ฝึกอาชีพอย่างเช่นนวดแผนโบราณเด็กนวดได้นะ หรือว่า เรียนตัดผม เราก็ตัดผมเพื่อนในโรงเรียนก็จะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะและก็ฝึกอาชีพและกรุงเทพมหานครจะหาสถานที่ให้เด็กๆได้มีโอกาสขายในวันหยุดนะคะก็จะมี รายได้เข้าสู่ตนเองและสามารถดูแลครอบครัวได้นะคะ
ครับผมคำถามต่อไปของแอนฟิลที่เตรียมไว้คือ
ครับสำหรับคำถามท่านต่อไปที่ ผมอยากจะเรียนสอบถามทุกท่านนะครับก็คือว่า สมัยนี้นะครับมีข่าวที่ว่า เด็กนักเรียนเนี่ยครับเด็กวัยรุ่นนะครับเขาติดการพนันออนไลน์นะครับจน บางครั้งเนี่ย ก่อความวุ่นวายต่อครอบครัวและสังคมด้วยนะครับ รวมถึงปัญหาการเสพสารเสพติดด้วยนะครับซึ่งผมอยากจะสอบถามทุกท่านนะครับว่าจะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับ
เชิญครับใครพร้อม
ตำรวจตอบก่อนเลย
<laughs> ตำรวจเชิญ
นะครับ ว่า จะให้ตำรวจเนี่ยปราบปรามการพนันออนไลน์ แล้วก็ยาเสพติดเนี่ยให้ได้ผลอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ไม่มีการรับผลประโยชน์หรือว่ารายได้ที่มันไม่ควรได้จากไอ้กิจกรรมเหล่านี้เป็นการทำลายเยาวชนครับ
ครับท่านต่อไปครับ
ครับคือในนโยบายของกรุงเทพของผมเนี่ยคือ ปลอดมลพิษ ปลอดยาเสพติดและอาชญากรรมนะครับปลอดอุบัติเหตุและปลอดภัยพิบัตินะครับในเรื่องของ เนี่ยครับเรื่องยาเสพติดหรือเรื่องการพนันออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในเรื่องปลอดอาชญากรรมนะครับปลอดอาชญากรรม ทีนี้ ในส่วนของผมเนี่ยในเรื่องพวกนี้เนี่ย ทางกทมเนี่ยควรจะไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก เช่นไอ้ที่มันสถานที่มันรกร้างสถานที่มันมั่วสุมหรืออะไรเนี่ยจะต้องมีกล้อง CCTV
ครับ
สุดท้ายเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือผู้ว่าจะต้องกระจายอำนาจไป อาจจะต้องให้ผู้ผอ.เขตเนี่ยไปให้กรรมการชุมชนเนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับบ้านที่สุดเป็นคนมอนิเตอร์แล้วก็ทำเป็นชุมชนสีขาวแล้วก็แจ้งเบาะแสมาแล้วเราก็ส่งคนเข้าไปดูแลเลยนะครับ
อืมครับผม
ครับ
ท่านต่อไปครับ
ค่ะเด็กและเยาวชนเนี่ยควรมีกิจกรรมนะคะ ตอนที่เป็นหัวหน้าศูนย์เยาวชนเวรุราชินมีการตีกันทั่วกรุงเทพมหานครนะคะเราก็เชิญสถาบันการศึกษานะคะ10โรงเรียนในพื้นที่ฝั่งธนและใกล้เคียงค่ะโรงเรียนละ10คนเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะจาก ค่ายผู้นำเยาวชนเวรุราชินรุ่นที่1นะคะ แบ่งออกเป็น10กลุ่มในกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ย ต่างสถาบัน นะคะได้มีกิจกรรมร่วมกันเกิดความรักความสามัคคีและมีสัญลักษณ์ด้วยนะคะพอทำอย่างนี้รู้โอ้ยพวกเดียวกันพอจะตีกันเอ้ยพวกข้าพวกข้าไม่ทำอันนี้เกิดขึ้นเป็นจริงนะคะและเมื่อในกลุ่มมีปัญหาเกิดขึ้นให้เขาได้เรียนรู้ขบวนการยุติธรรมตัดสินกันด้วยกลุ่มค่ะเด็กจะเกิดขบวนการเรียนรู้แล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยตอนนี้นะคะนโยบายก็คิดว่ารักษาผู้เสพยาเสพติดที่ติดนะคะฟรีค่ะ
ครับปัญหาแบบนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นถ้าคนที่เป็นผู้ว่าเนี่ยลงมาโฟกัสนะลงมาดูว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยเกิดจากอะไร นะก็จะได้แก้ที่ตรงเหตุ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับคนที่จะมาเป็นผู้ว่าเนี่ยนะต้องหาเงินได้ใช้เงินเป็นแล้วก็ต้อง no corruption งบประมาณกรุงเทพเนี่ยปีละ 80,000 ล้าน 4 ปี 300,000 กว่าล้านเนี่ยนะเป็นเงินเดือนข้าราชการเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 40% นะ80,000 เป็นเงินเดือนเนี่ย30,000 กว่าล้าน ซึ่งคนนี้ก็จะทำนั่น คนนี้ก็จะทำนู่น คนนี้ก็จะทำนี่ แล้วถ้าเกิดว่า มีเงินแค่เนี้ยมันก็จะทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ามีเงินมากพอหาเงินได้เนี่ยนะครับ สมมติปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนนะ ถ้ามีเงินเนี่ยนะมีงบประมาณเนี่ยปัญหานะทุกปัญหาจะจบนะ แล้วถ้าเกิดว่า หาอาชีพสอนอาชีพนะครับให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น ทุกๆอาชีพดีขึ้น เขาก็คงไม่อยากไปทำแบบนี้ เพราะว่าชีวิตเขาก็ดีขึ้น แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนมืดมนไม่มีคนชี้แนวทางครับ
ครับผมเชิญครับ วีรชัย
สวัสดีครับ ผมวีรชัยหมายเลข5นะครับ คำถามนี้เนี่ยของน้องแกฟิลเนี่ยนะครับทำให้ผมนึกย้อนสมัยตอนผมเรียนประถม คำถามนี้ควรจะถามว่าสถาบันใด มีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ข้อกสถาบันครอบครัว ข้อขอสถาบันโรงเรียน ข้อคอผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ข้องอถูกทุกข้อ ซึ่งผมกำลังคิดว่าโจทย์เนี่ยมัน ควรจะตอบข้อกอคือสถาบันครอบครัวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ในแบบเรียนของนักเรียนน้องๆทุกคนแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนนะกำลังหลงประเด็นหรือเปล่าว่า ผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่ใช่พระเจ้าที่จะแก้ปัญหาให้ทุกคน คนกรุงเทพ 5.5 ล้านคน ประชาชนแฝงอีก 2.2 ล้านคน ยังรวมกับผู้อื่นที่เข้ามาอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากนะครับ ถ้าอยากให้กรุงเทพเนี่ยมันเดินไปจริงๆนะครับ ประชาชนทุกคนต้องช่วยกัน โดยเฉพาะเนี่ยคุณถามเด็กเนี่ยลองถาม
หมดเวลาซะก่อน เอาละครับ ในตอนที่ 2 นี้ผมถือแน่ๆว่าเราได้คำถามคำตอบที่ยอดเยี่ยม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มาจากทางสายของท่องเที่ยวและก็ เยาวชนด้วยนะครับ เสียดายเวลาหมดหมดซะก่อน ขอโทษนะจ๊ะแอนฟิลขอโทษด้วยที่เราได้เวลาเท่านี้นะครับ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือผมเชื่อแน่ๆว่าแต่ละท่านเนี่ยมีความฝันที่จะทำให้กรุงเทพดีขึ้น ไม่ว่าท่านจะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งนี้หรือไม่ แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือความคิดของแต่ละท่านดีมาก ถ้าเอาทุกท่านมารวมกัน ผมว่ากรุงเทพพัฒนาไปไกลเลย ขอบคุณที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ และก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองด้วยนะครับ ที่มายิงคำถามรวมไปถึงคำถามจาก คุณสมชาติอังกาบศรีประธานชมรมเครือข่ายท่องเที่ยวไทย เอาละครับ รายการนี้ถ้าเกิดทุกท่านตามไม่ทันทำยังไงล่ะ เข้าไปที่ YouTube ของช่อง 13 สยามไทย ไปเลือกรายการรายการนี้คือสยามไทยอัปเดต ชื่อตอนเป็นผู้ว่ากรุงเทพพร้อมหรือไม่ มีทั้งตอนที่ 1 และตอนที่ 2 นะครับ วันนี้ผมแขกรับเชิญและก็น้องๆ ต้องขอลาทุกท่านไปแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ